ก็เป็นเรื่องของเขาครับของเราก็ยึดแผนที่ของเรา1:50,000เป็นอธิปไตยของเราไอ้เรื่องยึดอะไรนะก็เป็นเรื่องของเขาที่ต้องไปคุยกันในระดับเวทีไหนก็เป็นเรื่องของรัฐบาลคุยกัน อ๋อปากกระบอกปืนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเขาก็ต้องหันไปทางทิศใดทิศหนึ่งเขาคงไม่หันเข้าประเทศตัวเองมั้งครับเป็นเรื่องปกติครับไม่มีอะไรการทหารนะ
ของ
อ๋อในมุมของกองทัพก็คือทุกฝ่ายต้องพูดคุยกันอาจจะต้องมาเจอกันคนละครึ่งทาง ถ้าต่างฝ่ายต่างยึดถือของตัวเองเป็นหลักนี่ยังไงก็แก้ไม่ได้ครับจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ไม่ครับค่ะหลังจากที่เมื่อวานประชุม JEC กันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มีเหมือนแบบอะไรที่ ให้แบบคุมเข้มในเรื่องของแนวชายแดนเพิ่มไหมคะเพราะว่ามันก็ยังดูแบบไม่จบ
ไม่มีต้องเข้มอะไรครับปกติเราก็ ดูแลแนวชายแดนปกติอยู่แล้วครับ ส่วนผลการประชุม JPC ต้องรอให้ หัวหน้าคณะเจรจาได้เป็นผู้แถลงนะครับ
เมื่อวานที่รองนัดเขาบอกว่าเราแม่ทัพภาคที่ 2อ่ะโพสต์ว่าเหมือนแบบเขมรเหมือนเป็นแบบเด็กที่ผู้ชายขนมอะไรอย่างเงี้ยมีนัยยะอะไรสำคัญไหมคะแบบทหารเราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความเห็นส่วนตัวครับ ไม่ใช่ความเห็นของกองทัพ
แต่มีได้พูดคุยกับท่านไหมคะ
ก็ผมจะชี้แจงในมุมของภารกิจตามแนวชายแดนนะครับตอนนั้นจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
เรื่อง
หลังจากนี้ก็จะเป็นวาระประชุม RBC ครับ
ครับ ท่านเป็นประธานเองใช่ไหม
ใช่ครับผมกับผบ.ภูมิภาคทหารที่4นะเราต้องมาหารือกันคุยในระดับพื้นที่ ครับแต่ต้องดู เจตนารมณ์ดู แนวทางของผู้การทหารบกแล้วก็ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อ เพื่อให้สถานการณ์ในพื้นที่ คลี่คลายไปในทางที่ดีครับ
เรื่องของตรึงกำลังทหารเนี่ยแนวโน้มนี่จะต้องตรึงแบบนี้ไปยาวนานไหมครับชาวบ้านเขาก็ยังกังวล
เราพยายามที่จะไม่ใช้ระยะเวลานาน ก็จะคุยกันทั้งสองฝ่ายครับว่า ถ้า มีโอกาสเราก็จะ พยายามที่จะถอนทหารทั้งสองฝ่ายให้เหลือไว้เฉพาะจำเป็นนะ
แนวโน้ม
ตัวนี้ก็แนวโน้มดีครับดี
ที่บอกว่าจะมีการพูดคุยในแนวโน้มหมายถึงว่าในระยะเวลาประมาณไหนครับท่านครับ
อันใกล้นี้ครับอันใกล้นะครับครับ
อันใกล้นี้จะมีวาระการประชุมแบบส่วนตัวหรือว่ามีประชุมลับหรือว่าประชุมเจรจาอย่างไร
ไม่มีครับประชุม RBC ก็โต้เลยครับไม่มีรับอะไร
ช่วงก่อนประชุม
เดี๋ยวประชุมเสร็จก็ออกมาแถลงเลยครับ
แสดงว่าเรื่องของตรึงกำลังทหารนี่ต้องรอ RBC ให้เรียบร้อย
รอก่อนครับรอมติ RBC ก่อน
กังวลไหมคะสำหรับท่าทีของทางกัมพูชาเพราะว่าเขาดูปฏิเสธต่อความท่าทีของทางทุกอย่าง
ไม่มีอะไรกังวลครับไม่กังวลผมไม่เคยกังวลนะ
เหมือนเขายังยึดไอ้แผนที่1:200,000อย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ก็เป็นเรื่องของเขาครับของเราก็ยึดแผนที่ของเรา1:50,000เป็นอธิปไตยของเรา ไอ้เรื่องจะยึดอะไรนะก็เป็นเรื่องของเขาที่ต้องไปคุยกันในระดับเวทีไหนก็เป็นเรื่องของรัฐบาลคุยกัน
ใช่ค่ะปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัว ว่าเราจะปรับผ่อนกำลัง
ก็ผลการประชุม RPC ครับ ผมต้องคุยกับผบ.หน่วยทหารเขาว่าจะถอนยังไง ถอนเมื่อไหร่ถอนยังไงถอนพร้อมกัน ต้องมีชุดตรวจสอบว่าถอนจริงหรือไม่
ท่านคะถ้าสมมติว่าการประชุม RPC แม้จะมีการคุยกันแล้วแต่ว่าท่าทีของกัมพูชายังแข็งกร้าวแบบนี้ค่ะเรามีมาตรการอะไรรองรับ
ก็เหมือนเดิมเราก็ปรับกำลังเหมือนเดิมต้องตึงกำลังเหมือนเดิมครับแล้วก็ รอให้การเข้าไปสู่พูดคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ
ในตอนที่ในส่วนของฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็เหมือนจะโทษว่าเป็นฝั่งไทยที่มีการยิงด่านกันจนทำให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็มีการปิดด่านโดยไม่มีการบอกกล่าวจนทำให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศเดือดร้อนค่ะเราชี้แจงยังไงกับฝั่งทั้งสองค่ะ
อ๋อก็เป็นเรื่อง จุดเกิดเหตุมันจะใครเป็นคนก่อเหตุนะครับพวกเราก็รู้อยู่ การเคลื่อนที่เข้ามาวางกำลังโดยที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน อันนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องคุยกันเราก็ปัจจุบันนี้เราก็ปรับกำลังแล้วครับ เป็นความที่ว่าอาจจะใช้แผนที่คนละฉบับ นะครับแล้วก็ ปรับกำลังเรียบร้อยแล้วในจุดนั้นปัจจุบันก็ ต้องพูดคุยกันต่อให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะในส่วนของสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีการประชุมหารือกันในช่วงบ่ายค่ะถ้าสมมติว่ามีมาตรการหรือว่ามีแนวทางออกมาอย่างไรกองทัพก็พร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบาย
ครับครับขึ้นอยู่กับทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกจะสั่งการต่อครับ ขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านเขาคุยกับท่านเป็นพ่อบ้านที่แบบถ้าเกิดเจอเมื่อไหร่ก็ใจฟูเมื่อนั้นท่านลุงมองความคิดยังไงบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม มีความจริงใจอยู่แล้วครับไม่มีอะไรชาวบ้านก็รู้ครับ ชาวบ้านก็รู้ว่าทหารจริงใจ แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินครับ
บางทีท่าทีของทางกัมพูชาเองก็จะบอกว่าจะพยายามปั่นกระแสให้มีลักษณะของการโต้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการตึงกำลัง
เป็นเรื่องของโซเชียลครับโซเชียลนะครับก็ขอบคุณ
ความน่าเป็นห่วงว่าที่ไหนบ้างคะที่ข้อมูลตอนนี้
ก็มีจุดเดียวที่ช่องบกนะครับที่แต่ว่าปัจจุบันก็คลี่คลายแล้วครับเขาปรับการวางกำลังใหม่แล้วครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เหตุที่เขา ว่าหันปากกระบอกปืนตรงนี้
อ๋อปากกระบอกปืนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เขาก็ต้องหันไปทางทิศใดทิศหนึ่งเขาคงไม่หันเข้าประเทศตัวเองมั้งครับ เป็นเรื่องปกติครับไม่มีอะไรการทหาร ก็หันไปอยู่แล้วครับครับ
ท่านคะอยากจะชี้แจงอะไรหน่อยไหมเพราะว่าจากท่าทีของฝั่งกัมพูชาค่ะมีการประเมินว่าเขาเดินเกมเหนือกว่าฝั่งไทยค่อนข้างที่จะพอสมควรในส่วนนี้อยากให้ความมั่นใจแล้วก็ชี้แจงในส่วนนี้บ้างไหมคะ
เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องเดินเกมครับส่วนกองทัพผมก็เดินเกมของกองทัพผมครับ
แสดงว่าแยกเป็นคนละส่วนนะคะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับก็รับนโยบายผมรับผิดชอบพื้นที่ความมั่นคง ไทยกัมพูชาผมก็ดูแล ผลประโยชน์ของชาติตรงนี้ครับ
ล่าสุดที่ว่าจะไปคุยกัน3 สัปดาห์ต่อครั้งนี่ครั้งล่าสุดเราคุยกันหรือยังคะ
คุยแล้วครับก็สัปดาห์ละ3 วันแล้วก็ ลูกน้องก็เดินไปคุยกันอยู่ใกล้ๆกันเองไม่
คุยรู้เรื่องไหมคะท่านถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยอ่ะ
รู้เรื่องครับ คือกัมพูชาเขาก็เป็นทหารก็ถือว่า เขารับนโยบายจากผู้บัญชาชั้นสูงเขาถึงปฏิบัติ
ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าในพื้นที่คุยรู้เรื่องแต่ว่าเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
ใช่ครับใช่ครับ
มันเลยมีท่าทีที่ค่อนข้างที่จะขัดและแย้งกันอยู่
ใช่ครับคือเขายึดตามผู้นำสูงสุดเขา
แต่ในฝ่ายไทยก็เน้นตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กองทัพบก
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวรอผลของมช.เขาคุยกันจาก JVC มาสรุปว่าอย่างไรแล้วก็ คงจะมีคำสั่งลงมาผู้ปฏิบัติเราก็จะนำนโยบายของผู้บัญชาทุกระดับมา
ท่านในส่วนของท่านมีความเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าจากที่แม้จะมีการประชุมแบบตกลงกันอย่างเป็นทางการจริงๆอ่ะแต่การแถลงออกมาเนี่ยมันขัดและแย้งกันอย่างมากจนทำให้เมื่อวานเนี่ยประชาชนในประเทศเนี่ยเรียกได้ว่ากระหน่ำด่ารัฐบาลกันเลยในเรื่องของแผนที่1:200,000นะคะท่าน
คือตัวนั้นผมไม่ทราบนะครับว่าทางคณะเจรจาไปพูดคุยในเรื่องอะไรบ้าง แต่ทราบว่า1:200,000เราไม่ได้ยอมรับอยู่แล้วครับแต่ว่าทางกัมพูชาเขาก็พยายามที่จะ นำเรื่องนี้ครับอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของทางรัฐบาลต้องไปแก้ไขปัญหานี้ต่อ ครับส่วนทหารในพื้นที่ก็มีปัญหาอะไรยึดถือ1:50,000อยู่แล้วครับ
ค่ะ 1:50,000อยู่แล้ว
ถ้ารับมาแล้วก็ประท้วงเป็นขั้นตอนไปครับ
ค่ะ และที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประท้วงไปแบบเยอะมากหลากหลายร้อยมากแต่ว่าเขาก็ยังนิ่งเฉยเนี่ยค่ะมันควรที่จะมีการยกระดับหรือว่ามาตรการอะไรให้มันแบบ เป็นรูปธรรมกว่านี้นะคะท่านนอกจากเรื่องของการโต้แย้งไป
เส้นเขตแดน ถือแผนที่คนละฉบับแล้วมันก็มีบางส่วนที่ล้ำไปล้ำมาตลอดแนวเส้นเขตแดนนะครับ ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลเนี่ยต้องไปคุยกัน ให้ชัดเจนว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไปส่วนทหารในพื้นที่ก็ยึดถือแผนที่ ของกรมแผนที่ทหารในการดูแลแนวเขตอยู่แล้วครับ ครับต้อง ทางรัฐบาลเนี่ยต้องมาคิดแล้วก็เราจะดำเนินการอะไรต่อเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเส้นเขตแดน
หากมองในมุมยุทธศาสตร์ของกองทัพอะค่ะอะไรคือจุดศูนย์กลางที่จะทำให้ข้อพิพาทเนี่ยมันยุติได้เร็วๆในมุมของเรานะคะท่านไม่ได้เอาในมุมของรัฐบาล
อ๋อในมุมของกองทัพก็คือ ทุกฝ่ายต้องพูดคุยกันอาจจะต้อง มาเจอกันตรง คนละครึ่งทาง นะครับคนละครึ่งทาง ถ้าต่างฝ่ายต่าง ยึดถือของตัวเองเป็นหลักนี่ ยังไงก็แก้ไม่ได้ครับ จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
แต่ก็ยังเชื่อมั่นในเรื่องของการเจรจาอยู่
ก็ยังเชื่อมั่นอยู่เป็นวิธีเดียวที่จะ ไม่ต้องขัดแย้งกันด้วยกำลัง
เจรจาก็คือเดือนกันยายนเลยเพราะฉะนั้นการตรึงกำลังทหารก็จะยังคงต่อเนื่องต่อไป
เขาคงจะประชุมให้เร็วครับ ให้แม่ทัพทั้งสองฝ่ายคุยกันให้เร็วต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะวันไหน ถ้าส่งสัญญาณจากผู้การทหารบกท่านก็จะส่งสัญญาณมาให้คุยกันวันไหนแล้วก็กรอบจะถึงขนาดไหนแล้วก็เราจะยอมได้อย่างไร นะครับ น้องทันอยู่แล้วครับ เร็วๆนี้ครับ ก็ต้องคุยกันนะผม กับผบ.ภูมิภาคทหารที่4ก็รู้จักกันอยู่แล้วไม่เป็นไร แต่ก็ต้องดูนโยบายของ ผู้บัญชาระดับสูงแต่ละฝ่าย
ตอนนี้หลังจากที่แบบรู้ว่าท่านแม่ทัพได้จากเกษียณแล้วเนี่ยบางคนเขาก็กลัวว่าการพูดคุยมันจะสะดุดไหมเรามีการแบบวาง เรียกได้ว่าแผนอะไรให้กับคนที่จะเข้ามาสานต่องาน
เขาก็เชื่อมั่นครับเชื่อมั่น แม่ทัพใหม่ท่านผมว่าก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละครับ รองแม่ทัพท่านใดท่านหนึ่งแต่ผมว่าผู้การทหารบกท่านพิจารณาคนที่เหมาะสมอยู่แล้ว
แสดงว่าไร้รอยต่อไร้ความสะดุดแน่นอน
ไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณครับ